ยกโรงงานจริงมาไว้ในห้องเรียน เรียนรู้จาก Zero to Pro ทุกที่ทุกเวลา สวัสดีครับ ผมอาจารย์โทนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสื่อการเรียนการสอนชุดฝึก Automation 4.0 นะครับที่มีครบครันเรียนรู้ตั้งแต่ Zero ถึงโปรเลย ชุดนี้เราเรียกว่าชุด TAC-CON นะครับ คือเป็นชุดที่ทำเกี่ยวกับ conveyor supply ชิ้นงานแล้วแยกสีด้วย robot หลังจากที่ได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมเครื่องจักรแล้ว มันจะทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตนี้ให้ดูนะครับ เรากดสตาร์ทนะครับ หลังจากกดสตาร์ทแล้วเนี่ย นะครับ ตัว pneumatic นะครับจะ ดันชิ้นงานออกมานะครับ แล้วก็เข้ามาตัวจานจ่ายนะครับ จานจ่ายก็จะควบคุมด้วย Stepping Motor เขาก็จะหมุนไปตำแหน่ง 90 องศา หลังจากนั้นพอถึงจุด นะครับก็จะมีตัว gripper มาหนีบนะครับ gripper ตัวนี้ก็จะสไลด์มาโดยใช้ IAI แล้วก็ใช้ระบบลมหนีบ หลังจากชิ้นงานวิ่งไปที่ตัว สายพานแล้วก็จะไปเจอเซ็นเซอร์ robot ก็จะหยิบมาเช็คสีนะครับ หลังจากนั้นก็จะแยกสี นี่ครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ครับ ตัวสีเขียวนะครับ เข้าไปปุ๊บนะฮะดูดเข้าไปปุ๊บไปวาง ตรง conveyor หลังจากนั้นก็ ชิ้นงานก็จะไป เจอเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ robot มาหยิบแล้วไปแยกสีนะครับ แล้วโอเคสีเขียวก็วางตรงนี้นะครับ ก็มีแยกได้ 3 สีครับ แดงน้ำเงินเขียว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเขียนโปรแกรมจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ก็เบื้องต้นเลยนะครับ step ที่ 1 ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราต้องเขียนโปรแกรมนะครับผ่านตัว PLC ครับ ตัวนี้เราใช้ตัว PLC FX5U ครับ ก็เป็นของ Mitsubishi นะครับ ก็ใช้โปรแกรม GX Work 3 แต่โดยปกติแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงยี่ห้อได้เป็น Omron เป็น Siemens นะครับ แล้วแต่ผู้เรียนต้องการนะครับเรามีหัวใจก็คือเป็นตัว PLC หลังจากนั้นเราเขียนโปรแกรมเข้าไปแล้วก็ให้แสดงผลนะครับ ผ่านหน้าจอสัมผัส HMI หน้าจอสัมผัส HMI นะครับ เราใช้ของ GOT นะครับ ตัวนี้จะควบคุมการทำงานของอะไรบ้างครับ ก็ควบคุมการทำงานของระบบ ลมนะครับ ระบบ IAI นะครับ ระบบของ Stepping Motor ต่างๆนะครับ เราก็จะมีชุด Stepping Motor Drive อยู่นะครับ เรามีตัวเคาน์เตอร์ครับว่านับชิ้นงานแล้วได้กี่ชิ้นนะครับ 3 ชิ้น 1 ชิ้น สีแดง 3 ชิ้น สีน้ำเงิน 1 ชิ้นนะครับ เรามีเซ็นเซอร์เช็คระบบลมนะครับ เรามีตัวนี้จะเป็นชุดบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ใช้ในการสื่อสารนะครับระหว่าง PLC กับตัว robot ก็จะต้องมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในการส่งสัญญาณกัน ให้เขารู้จักกันให้ได้นะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรม robot นะฮะ robot เนี่ยก็จะใช้ลักษณะเหมือนภาษา C ครับ เป็นโปรแกรมของตัวเขาเองนะครับ หรือในภาษาของที่เขาเขียนโปรแกรมเขาเรียก Scratch เขียนโปรแกรมนะครับเพื่อให้มัน movement หรือขยับต่างๆ ก็เขียนในคอมพิวเตอร์แล้วก็ส่งข้อมูลไป ก็ทำยังไงให้ระหว่าง PLC นะครับคุยกับ robot กันให้ได้ เพราะว่าสัญญาณมันเข้ามาแล้วปุ๊บ PLC ก็ต้องส่งสัญญาณไปให้ robot robot ทำงานเสร็จแล้วก็ต้องส่งสัญญาณกลับมาให้ PLC นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เรา ชุดนี้จะได้เรียนรู้กัน หลังจากนั้นเพิ่มความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีโปรแกรมที่เป็น Cloud SCADA นะครับ ก็จะเป็น SCADA ตัวย่อมๆตัวหนึ่งนะครับ เราใช้ในส่วนของ Gateway ที่เป็นยี่ห้อของ VBox นะครับ ในการที่จะเขียน dashboard เราใช้ตัว SCADA ครับในการที่จะเขียน dashboard ก็จะมีแสดงผลได้ครับว่าเป็น Start Stop นะครับ มีปุ่มแสดงผลการทำงานของแขนกล มีแสดงกระแสไฟ มีแสดงแรงดันลมนะครับ แล้วก็แสดงการนับต่างๆ ก็สามารถเขียนโปรแกรมเป็น SCADA เพื่อควบคุม เครื่องจักรแบบเรียลไทม์นะเพราะฉะนั้นก็จะได้เรียนรู้ทั้งหมดนี่เลยครับสรุปนะครับนี่คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ของชุดฝึกนี้ก็คือได้เรียนรู้ PLC HMI Motion Control นะครับที่เป็น IAI นะครับแล้วก็ระบบลม 4 นะครับก็คือได้เรียนรู้ robot Step ที่ 5 คือได้เรียนรู้การรวม system Step ที่ 6 ก็คือเรียนรู้ของตัว IoT ครับผมนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการเรียนรู้ของชุดนี้ครับ แล้วพบกันนะครับในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ